วันนี้พามาชม NIU Gova นะครับ ไม่น่าเชื่อนะ รถคันเล็กแค่นี้ แต่ขี่ดีมากนะครับ เมื่อกี้ผมลองขี่ไปแล้ว ก็อัตราเร่งอะไรก็ค่อนข้างแบบ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าสนุกนะครับ แต่รถไซส์นี้แน่นอนถ้าคุณไปคาดหวังว่ามันจะแรงปื๊ดป๊าดเลยมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอเคอะถ้าเทียบกับรถ 125 ซีซี 150 ซีซีเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็ช่วงต้นนะก็ถือว่ามันแบบขับสนุกเลยอะแบตเตอรี่ 60 โวลต์ 40 แอมป์อาวนะครับ เปิดหน้าจอใช้งานง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ โหมดมี 2 โหมดก็คือเป็นสปอร์ตกับ touring สปอร์ตก็จะดึงๆ ต้นดึงหน่อย นี่ก็พวกการใช้งานทั่วไปนะครับ มีไฟเลี้ยวแต่อะไรอย่างนี้ต่างๆ ไฟสูง นี่เราก็เลือกโหมดตรงนี้เอา แล้วก็ปุ่มนะครับ ปุ่ม P ปุ่ม Drive อะไรก็ตรงนี้ แล้วก็เสียบกุญแจธรรมดานะครับ สวยงาม คือ NIU เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในเกรดรถที่เป็นรถจีนด้วยกันเนี่ย ผมว่าเขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะ คือซื้อมาจบๆเลยอะแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ก็ถ้าใครอยากจะได้ช่วงล่างที่มันถูกใจก็ไปเปลี่ยนโช้คเซ็ตโช้คหน้าอะไรอย่างนี้ก็ธรรมดาเนาะ แต่เรื่องของวัสดุพวกคอพวกอะไรเงี้ยผมว่าเขาทำมาดีเลยครับเนี่ยพลาสติกอะไรก็ดีนะครับ อันนี้มันจะ swap แบตไม่ได้นะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันจะฝังมาข้างใน พื้นที่ข้างในก็จะค่อนข้างกว้างนะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ ชาร์จผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ เพราะว่านะก็จะมีมอเตอร์นะครับ 2,700 วัตต์นะครับ เล็กแต่แรงมากนะครับ ตัวนี้ มอเตอร์ 2,700 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 60 โวลต์นะครับ 40 แอมป์อาวคันนี้ top speed จะได้ประมาณ 65 GPS ที่หน้าจอนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะ 65 GPS ระยะทางถ้าขี่แบบไม่ได้เร็วมากนะครับ ได้ประมาณ 90 โลต่อชาร์จ ถ้าขี่แบบอัด top speed ตลอดเนี่ย ก็จะได้ประมาณสัก 50-60 กิโลเมตรนะครับ ผมว่าก็ตอบโจทย์ใครที่เดินทางไม่ได้ไกลมากนะ คือรถมันเล็กแต่มันค่อนข้างจะพลิ้วนะครับ แล้วก็แรงด้วย ช่วงต้นนี่เปิดคันเร่งออกไปนี่มีดึงเหมือนกันนะครับ ดึงใช้ได้เลย โหมดถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยโหดึงเลยนะครับ ขับดีนะ ผมว่า เป็นรถเดิมๆที่ค่อนข้างจะขับดีนะครับ ใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับที่ New เป็น Demo Day นะ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ราคาพิเศษนะครับ นี่นะก็จะเป็น เขาขายทุกรุ่นนะครับ ราคาก็จะ ถูกกว่าปกตินะครับ นี่ก็จะเป็น MQI นะ TT ตัวนี้เป็น 48 โวลต์นะครับ นี่ก็ขับดีนะครับ